เศรษฐกิจเกษตรไทยสัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าจับตา หากคุณคิดว่าราคาสินค้าเกษตรคงที่ตลอดเวลาอาจต้องทบทวนความเข้าใจใหม่ เพราะสัปดาห์นี้มีทั้งสิ่งที่น่าพึงพอใจและประเด็นที่อาจทำให้คุณน้ำลายไหล หรือต้องรีบปรับแผน ลองมาดูภาพรวมพร้อมการวิเคราะห์ลึกๆกันทีละหัวข้อ ข้าวเปลือก ความมั่นคงที่อาจซ่อนความเสี่ยง ราคาข้าวเปลือกยังคงแข็งแกร่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% อยู่ที่ 6,400 ถึง 7,000 บาทต่อตัน และความชื้น 25% ที่ 5,200 ถึง 5,800 บาทต่อตัน แต่ที่น่าสนใจคือนักวิเคราะห์บางคนมองว่าการทรงตัวนี้อาจเกิดจากความไม่แน่นอนของตลาดโลกหากมีการปรับลดสต็อกข้าวโลกในอนาคตราคาอาจพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว หรืออาจดิ่งลงหากเกิดการส่งออกชะลอตัวคุณคิดว่าควรเตรียมตัวอย่างไรในสถานการณ์นี้ ยางพารา แรงกระตุ้นจากตลาดโลกหรือแค่ลมปาก ราคายางพาราเริ่มปรับขึ้นเล็กน้อย โดยยางแผ่นดิบเฉลี่ยที่ 56.00 ถึง 56.70 บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่น้ำยางสดอยู่ที่ 56.00 ถึง 56.20 บาทต่อกิโลกรัม แต่ที่น่าสงสัยคือการฟื้นตัวนี้เกิดจากความต้องการในประเทศที่เพิ่มขึ้นจริงหรือแค่เป็นผลจากปัจจัยภายนอก หากคุณคือเกษตรกรยางพาราคุณจะเลือกเก็บยางหรือขายทันที สุกร ความกดดันจากทั้งในและนอกประเทศ ราคาสุกรหน้าฟาร์มปรับตัวลดลงในหลายภูมิภาค โดยภาคใต้ยังเป็นผู้นำตลาดที่ 68 บาทต่อกิโลกรัม แต่ที่น่าเป็นห่วงคือผลกระทบจากภาวะอุปทานส่วนเกินในประเทศรวมถึงการแข่งขันจากสุกรนำเข้าหากคุณคิดว่าราคาจะกลับมาดีอีกครั้งเมื่อไหร่อย่าลังเลที่จะแชร์ความเห็น ไก่เนื้อและไข่ไก่ ความมั่นคงที่อาจไม่คงทน ราคาไก่เนื้อทรงตัวที่ 37-38 บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ไข่ไก่ยังอยู่ที่ 3.60 บาทต่อฟอง แต่ที่น่าติดตามคือการปรับนโยบายการส่งออกของจีนที่อาจส่งผลต่อราคาในอนาคตคุณคิดว่าเกษตรกรไทยควรเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ ข้าวโพดและถั่วเหลือง สงครามการค้ากับจีนส่งผลอย่างไร ข้าวโพดในประเทศยังคงอยู่ที่ 9.80 บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ตลาดโลกพุ่งสูงสุดในรอบ 6 สัปดาห์ แต่ที่น่าจับตามองคือผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งอาจทำให้เกษตรกรสหรัฐสูญเสียรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ หากคุณคือผู้ผลิตข้าวโพดคุณจะเลือกปลูกหรือเปลี่ยนพืชผลแทน ปลาป่น ความเสี่ยงจากสต็อกที่ลดลง ราคาปลาป่นยังทรงตัวในระดับเดิมแต่ปริมาณสต็อกที่ลดลงอาจส่งผลต่อราคาในอนาคตคุณคิดว่าเกษตรกรควรเพิ่มการเก็บสต็อกหรือขายทันทีเพื่อลดความเสี่ยง สัปดาห์นี้เต็มไปด้วยสัญญาณที่น่าสนใจทั้งโอกาสและความเสี่ยงหากคุณมีมุมมองต่างๆอย่าลังเลที่จะแชร์ความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วเราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน